สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับอ่าวันนี้นะครับวันดีนะครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ มาแนะนำลูกค้าเช่นเคยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้านะครับ Isuzu D-Max นะครับ Space Cab นะครับคันนี้นะครับรถปีใหม่มากนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ารถสวยมากรถใหม่น้องป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ราคานะครับคันนี้ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ สวยมากนะครับอ่ะรายละเอียดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเดิมๆนะครับ คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่ากระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับ สีเทานะครับ โลโก้ isuzu ยังอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ รถไม่เคยชนไม่ไม่เคยน้ำท่วมนะครับอ่าทะเบียนก็จะเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้นะครับรถเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ด้านข้างนะครับคันนี้เราจัดทรงให้เลยนะครับ จะเป็นล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแต่ง ที อี นะครับขอบยาง สิบแปด นะครับอ่ารถสวยเลยนะครับ ตัดกับตัวรถสีเทานะครับอ่าดูสปอร์ตนะครับ ด้านข้างเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับอ่าแม็กสวยนะครับ ขยับมาด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยนะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่อยากได้กันชนท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูแม็กไลเนอร์นะครับ เพิ่มเติมนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับจะเป็นแม็กไลเนอร์ที่ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับอ่าแม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ทุกอย่างยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องกันต่อนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับ คันนี้นะครับอ่า โทนสีนะครับในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ให้ดูเป็นสปอร์ตนะครับอ่าสไตล์ isuzu นะครับคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะครับอ่าเราเริ่มมาจากกระจกเลยนะครับ กระจกจะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับ การควบคุมควบคุมโดยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ อ่าคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เป็นน้องป้ายแดงเลย แนะนำคันนี้เลยนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับ โทรศัพท์มือถือได้ หรือว่าเราต้องการเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์ปรับ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่หก speed นะครับ หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์ชุดแต่งนะครับอ่าเราแต่งให้เลยนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนุ่มนะครับดูสปอร์ตนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็สามารถถอดซักได้นะครับไม่มีกลิ่นอับนะครับ คันนี้จะเป็น cab นะครับสามารถเปิดได้นะครับเป็น open cab นะครับด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับ นั่งนุ่มสบายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าห้องเครื่องถือว่าสวยมากนะครับสมบูรณ์มากนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับรถไม่เคยแต่งเครื่องมานะครับมาคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องประหยัดพลังงานเลยนะครับประหยัดเชื้อเพลิงนะครับอ่าคันนี้จะเป็นเครื่อง Blue Power นะครับอ่าอ่านะครับคานนะครับทุกอย่างจะเป็นคานเดิมนะครับอ่าแผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบนะครับอ่าทุกอย่างยังอยู่ครบน็อตทุกอย่างไม่เคยขยับนะครับรถสมบูรณ์มากนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ คันนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับในระบบเบรกเลยทีเดียวนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับจะเป็นแผ่นกันความร้อนมาจากโรงงานเลยนะครับฝากระโปรงนะครับอ่าน็อตตรงนี้นะครับไม่เคยขยับเลยนะครับนะทุกจุดยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยขยับเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับอ่านะครับสวยมากนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับค่างวดนะครับฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับอ่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นน้องป้ายแดงเลยทีเดียวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับบริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับหรือนะครับลูกค้าสามารถทักเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับบริษัท SOMYONG CARCENTER แยกนนหงทองนะครับเรามีแอดมินคอยบริการให้คำแนะนำในการออกรถนะครับอ่านะครับของเรานะครับก็จะมีนะครับบริการนะครับ รับทำสัญญานะครับทั่วประเทศเลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนตำบลไหนนะครับสามารถออกรถได้นะครับเรามีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็เรามีบริการฟรีค่าจัดนะครับค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบให้พร้อมนะครับชุดโอนนะครับเราทำให้ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องทำเรื่องนะครับเราทำให้เลยทั้งหมดเลยนะครับฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าราคา แปดพัน ค่างวด แปดพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับแค่นั้นเองนะครับสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะครับทุกอาชีพนะครับโอเคนะครับน้องสนนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคันไหนนั้นนะครับฝากลูกค้านะครับกด ติดตามนะครับแล้วก็ กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับวันนี้น้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ